สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตามทางหน้าช่อง YouTube ทุกท่านนะครับผมคลิปนี้จะเป็นคลิปสั้นๆนะครับ ที่จะมาพูดถึงกับการดูราคาในครึ่งหลังว่าเฮ้ย ครึ่งแรกที่มันไม่มีประตูเนี่ยแล้วครึ่งหลังเนี่ยมันจะมีประตูอย่างน้อย1ประตูเนี่ยเราจะดูจากตรงไหนนะครับ เราก็ดูจากราคา ราคาอะไรนะราคาบอลต่อ ราคา พูเสมอหลัง ราคา ย้ำหลังนะครับผม อย่างยกตัวอย่างอย่างคู่นี้คู่ที่ล่าสุดในฮูลาการเนี่ยฮูลาการวันนี้วันที่เท่าไหร่ วันนี้วันที่23มิถุนายน2565คือมันเป็นราคาที่ผมบอกในกลุ่มแล้วว่าเฮ้ยราคาเนี้ย มาแล้ว1ประตูจากเจ้าบ้านเนี่ย ราคาฟ้องยิงแล้วนะครับแต่เราไม่ได้ไปเล่นบอลตัวนะคือราคาฟ้องยิงฟ้องบุกเนี่ยเราก็ไปที่สกอร์เราไปราคาไหนจะปลอดภัยเราก็ไปลูกควบลูกครึ่ง มันมีลูกควบลูกครึ่ง80กว่ามาเราก็ไปลูกควบลูกครึ่ง80กว่าเราไม่จำเป็นต้องโอ้โหกระโดดไปลูกครึ่ง-5อันนี้ก็แล้วแต่ความชอบเพราะว่าคู่นี้มันอย่างน้อยอ่ะ อย่างน้อยเนี่ยมันไปลุ้นลูกที่2อย่างที่ผมบอกในกลุ่มมันไปลุ้นลูกที่2นะครับคือมีคนสอบถามมาหลายคนว่าอุ้ยเวลาแบบคนที่ไม่เป็นอ่ะคนที่เขาไม่เป็นศึกษาราคาไม่เขาจะถามว่าครึ่งแรกไม่มีประตูเนี่ยครึ่งหลังมันจะยิงไหมครับเนี่ยในกลุ่มชอบถาม V1 เขาไม่ถามแล้ว V2 ก็ถามเพราะ V2 เพิ่งมาใหม่นะครับ V2 เพิ่งเปิดตัวเมื่อกลางเดือนประมาณสักอาทิตย์กว่าๆกลางเดือนมิถุนายน2565นะครับ V2 นะฮะ V1 เนี่ยระดับอาจารย์แล้วนะฮะ ทุกคนสมาชิกเนี่ยเริ่มต้นที่0นะครับตอนนี้ก็เป็นระดับเขาเรียกว่า ระดับเทพไปหมดแล้วขิงๆแล้วนะฮะขิงด้วยตัวกันเองนะฮะ ไม่ต้องไปหาเซียนที่ไหนครับพัฒนาฝึกฝนทำตัวเองให้เป็นเซียนดีสุดครับอย่าไปหลงเชื่อไอ้พวกเซียนหน้า Facebook นะฮะไอ้ที่แบบบอลเต็งบอลต่ออะไรเงี้ยแม่นยำอยากสนใจเข้ากลุ่มฟรีสมัครเว็บไซต์เงี้ยเรียบร้อยเข้าไปฮะโดนแน่นอนนะครับแม่งบินปลอมบินว่อนกลุ่มเลยบินละเป็นแสนนะครับบางทีก็เข้าไปแอดมินมี4คนคนนึงต่อคนนึงรองคนนึงสูงคนนึงต่ำนะ แม่งให้พร้อมกันเลยคู่เดียว4อย่างเลย4แนวทางเลย เหมือนหมากัดกันอ่ะแนวทางเรียกแนวทางประมาณหมากัดกันนะครับ ขี้กาก ไอ้พวกส้นตีนนี่ผมเจอมาเยอะแล้วนะแล้วก็โปรไฟล์ปลอมนะครับอ่ะ อะไรยิงวะโกริก้า win แล้วนะฮะโกริก้า win แล้วนะครับเมื่อกี้นี้มีโกริก้ากับมี FC บากัดอะไรก็ไม่รู้ อ่ะไอ้ที่เห็นอยู่ข้างหลังเนี่ยคืออะไร อันนี้คือ ผมทำจับแจกรางวัลนะครับทุกวันที่1นะฮะแจกรางวัลนะฮะ แจกรางวัลคนที่มาร่วมสนับสนุนใช้เว็บไซต์ที่ปลอดภัย ในเรื่องการเงินนะครับฝากไวถอนไวระบบอัตโนมัตินะฮะ ก็มีผมเป็นคนกลางคอยดูแลให้นะครับอ่ะเรามาดูกันเรื่องของการเกิด สกอร์ในครึ่งหลังว่าราคาไหนแบบไหนที่มันจะค่อนข้างที่ชัดเจนในเรื่องการเกิดสกอร์ทำให้คุณกล้าที่จะลงทุน บางคนไปรอนี่เลยเปิดมาต่ำได้ไหมไปรอ1ลูกยิงตอน1ลูก90กว่านะฮะอ่ะมาดูราคากัน นี่คือราคาของครึ่งหลังนะครับ นี่คือราคาของครึ่งหลัง นี่คือราคาของครึ่งหลังเดี๋ยวผมให้ดูนี่ราคาครึ่งหลังเปิดมาประมาณนี้นะฮะเลื่อนจอมาที่หนู ครึ่งหลังเปิดมาประมาณนี้นะครับบอลต่อครึ่งควบลูกนะครับผมแล้วดูราคาพูนะ ราคาพูบอลต่อชนะ 1.65 ก็ไปตรงกันตามตำราใบราคาที่ให้ไว้นะครับแล้วก็สกอร์เนี่ย สกอร์สูงในเวลาลูกควบขาวเจ้ามือยังกันอยู่นะยังกันน้ำสูงอยู่นะเจ้ามือนี้ไม่เจ้ามือเนี่ยเจ้ามือนี้กลัวและ1เม็ดนี่กลัวแน่นอนนะครับแล้วก็มี แหมสั่นจริงเลยมือผมเนี่ยแล้วก็มีลูกครึ่ง-5มานะครับก็มีหลายคนไปลูกควบนะครับก็มีบางส่วนไปลูกครึ่งนะครับบางคนก็ไปย้ำลูกครึ่งควบ2อีกนะแน่ นะบอลยิงแล้วกดเลยลูกครึ่งควบ2กดเลยนะฮะคนก็ลูกบางคนก็กดแล้วบางคนก็ไปรอกดอู้ย้ำอีกเอาอีกนะครับแต่จริงๆแล้วมันผิดวิธีในการลงทุนนะผมบอกเลยอ่ะนิ่งแล้วมือกูนิ่งแล้ว ที่จริงมันผิดวิธีในการลงทุนถ้าคุณคิดจะลงนะคุณลงตั้งแต่แรกเลย อ่ะจริงๆคุณลงตั้งแต่แรก คุณยังไงอ่ะคุณลงตั้งแต่ลูกควบอ่ะ แล้วอันนี้คือราคาเปิดหลังราคายังไม่เตะนะแต่พอเตะแล้วปุ๊บนะครับมันกลายเป็นครึ่งควบลูก77อ่ะตัวเนี้ยตัวไหนวะ ตัวนี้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 กลายเป็นครึ่งควบลูก77แล้วตัวนี้ก็ปรับราคาลงเป็นน้ำประมาณ80 83 80แล้วข้างหลังนี่ไปนี่เลยนะฮะ 1.65 เนี่ยตัวเนี้ยไปที่ 1.50 กว่านะครับ โอ้โหนี่คือราคาของครึ่งหลังนะ ราคาของครึ่งหลังที่บ่งบอกว่าฟุตบอลคู่นั้นจะมีอย่างน้อย1ประตูแล้วและราคาตัวนี้นะครับตอนเตะนะฮะราคาขยับขึ้นไป 2.79 นะครับขยับขึ้นไป20เลยนะฮะ คือเจ้ามือกะว่ายังไงก็ยิงอ่ะ ใช่เรียบร้อยนะครับบุกแทบเป็นแทบตายนะฟุตบอลงานใครอยู่ใครไปเล่นบอลต่อนี่ชิบหายนะฮะเพราะว่าบอลรองเปิดมาบอลรองนำก่อนเลยนะฮะยิงนาทีที่ประมาณ60กว่าตอน1ลูก90กว่าบอลรองนำเสร็จแล้วยังไงนะฮะนำเสร็จแล้วก็เจ้าบ้านก็ไปตีเสมอ ไปไล่ตีเสมอในช่วงท้ายเกมซึ่งมันเป็นราคาที่แบบว่า คนก็ต้องไปยังไงอ่ะ คนไปแทงสกอร์ต่อไปแทงตัวต่ออะไรเงี้ยอันนี้มันก็เสี่ยงนะผมมองว่าเสี่ยงนะ เพราะว่าถ้าเราคิดจะย้ำอ่ะเราย้ำตั้งแต่เล่นเนี้ยเราย้ำตั้งแต่ลงแล้ว 1.84 เราย้ำตั้งแต่ลงเลยเราไม่ต้องไปเล่น 1.5 ตอนที่มันยิงแล้ว 1.75 อะไรเงี้ยมันเสี่ยงแต่ผมไม่อยากพูดอะไรหรอกจริงเงินคุณไม่ใช่เงินผม ห่วงมากก็ไม่ได้เสือกนะ ก็ตามนี้นะครับผมนะฮะ คลิปหน้าจะออกมาพูดเรื่องอะไรดีคลิปหน้าจะเป็นคลิปที่ชื่อว่าการพนันกับการลงทุน นะครับเส้นด้ายบางๆของ จิตใจคุณนะครับเดี๋ยวรอชมคลิปต่อไปอันนี้ก็เป็นคลิปที่ ราคานี้เป็นราคาที่ผมสอนอยู่ในกลุ่มนะครับในการดูครึ่งหลังว่าจะเกิดสกอร์ไหมนะฮะ ตามนี้นะครับ บางคนบอกว่าโอ้ยแม่งไอ้เหี้ยนี่แม่งคุยไอ้เหี้ยนี่แม่งโม้ไอ้สัตว์ <laughs> ไม่เชื่อแม่งหรอกเข้ามาดูโปรไฟล์ปลอมไม่รับ ถ้าใช้โปรไฟล์ปลอมให้โทรมาคุยนะฮะ หรือไม่ก็ไปหารูปตัวตนยืนยันมา เอารูปจริงๆอ่ะรูปคนอ่ะ คือผมก็บอกแล้วผมไม่ได้เหมือนชาวบ้านไม่ได้เหมือนกลุ่มทั่วไปที่แบบว่าคุณต้องมาสมัครเว็บไซต์ก่อนถึงจะเข้ากลุ่มได้อะไรเงี้ยไม่จำเป็นนะไม่จำเป็นเลยนะครับโอ้มีเรื่องราวอีกหลายเรื่องราวที่ผมอยากจะเล่าให้ฟังนะครับแต่เล่าในกลุ่มมาแหละ ยังไม่ได้เล่าลง YouTube อ่ะไว้รอ EP ต่อไปคลิปต่อไปแล้วกันนะอันนี้ก็เป็นการคลิปนี้ก็เป็นการสอนดูราคาในครึ่งหลังว่าจะเกิดสกอร์หรือไม่นะครับตามนี้นะครับสูตรเทคนิคบนนะเทคนิคตัวสีเหลืองนะข้างล่างไม่เกี่ยวนะข้างล่างไม่เกี่ยวนะครับไม่ใช่ไปมองข้างล่างนะฮาตายเลยนะโอเคครับพอสังเขปนะครับบ๊ายบายครับ